สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคย และวันนี้ Moss House ก็มีเครื่องบินกระดาษแบบใหม่มานำเสนอ เครื่องบินสุดแปลกประหลาด ซึ่งมันก็คือ X-29 นะครับ เป็นเครื่องบินที่มีปีกลู่หน้าของ NASA เราจะมาสอนวิธีทำกัน เริ่มจากดูแบบ จากนั้นพับครึ่งกระดาษ A4 นะครับ แล้วก็วาดตัวเครื่องลงบนขอบที่พับตามนี้ครับ มีความยาว 20 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็วาดปีกขนาด ตามนี้ รูปทรงเรียบง่าย จากนั้นตัดออกมานะครับ จะได้แบบนี้ แล้วก็เก็บไว้ก่อนนะ จากนั้นเราก็มาวาดชิ้นส่วนต่อไปคือส่วนปีก ความยาว 8 เซนติเมตร ตัดครึ่ง 2 ชิ้นส่วนนี้นะครับ เก็บไว้แล้วก็มาทำสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มี 7 ช่อง เรานำชิ้นส่วนแรกมาพับแบบนี้นะครับ ประกบกันแล้วก็ติดด้วยเทปกาว จากนั้นนำมาติดกับชิ้นส่วนที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ติดกาวเสร็จจะได้เป็นลักษณะแบบนี้ครับ มันก็คือท่อรับอากาศใต้ตัวเครื่อง แล้วเราก็นำปีกขนาดมาติดบริเวณนี้นะครับ ติดทั้งสองข้างจะได้เป็นลักษณะแบบนี้ โดยติดที่ประมาณกลางลำตัวนะครับ จากนั้นก็นำปีกหลังมาติดนะครับ บริเวณนี้ เมื่อติดทั้งสองด้านแล้วก็จะได้แบบนี้นะครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ด้านใต้จะเป็นแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะนำเทปกาวมาติดเพื่อเก็บรายละเอียดนะครับ ปีกแฟลปต้องสามารถปรับได้ด้วยนะครับ ทั้งส่วนท้ายด้วย เท่านี้ก็ถือว่าเสร็จไปประมาณ 90% นะครับ หลังจากนั้นเราก็มาเก็บรายละเอียดตามส่วนต่างๆ เช่นติดเทปกาวเสริมให้มันทนทานนะครับ ไม่หลุด และที่สำคัญอย่าลืมเจาะรูบริเวณด้านบนนะครับ เพื่อให้มีการระบายอากาศ เวลาที่นำไปร่อน เสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเราก็นำมาทดสอบได้เลยนะครับ เป็นไงกันบ้าง ค่อนข้างเท่เลยทีเดียวนะ ถ้าเกิดว่านำไปร่อนที่สูงๆ อย่างเช่นคอนโดสูงๆ ก็น่าจะยิ่งสวยกว่านี้นะครับ เครื่องบินกระดาษ X-29 นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่